Samsung ส่ง Galaxy Z Flip ห้า มาให้เราแล้วนะครับ แล้วเครื่องรีวิวที่ส่งมาเนี่ย สีเทาดำเลยมันเข้ากับ character เรามากเหลือเกินนะครับ ใจอยากได้สีที่มันสดใสกว่านี้ดูแฟชั่นกว่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรอะเขาส่งมาเราก็ใช้ไปนะครับ ในช่วง สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยใช้กับเขาคลุกคลีมาเนี่ยมีทั้งสิ่งที่โอ๊ตชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาบ่นให้ฟัง ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ภายนอกที่เห็นด้วยตาเปล่านะครับไฮไลท์คงหนีไม่พ้นจอด้านนอกที่ใหญ่มากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้า sizing อะไรแบบนี้ feeling มันเหมือนกับตัว Flip สี่ ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าอะไรนะก็สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงมามันก็ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับหนึ่งเลยเขาเปลี่ยนตัว hinge หรือว่าบานพับมาเป็น Gen สาม แล้ว Gen สาม ของเขาจะแตกต่างกับตัว Gen ก่อนก็คือมันปิดได้สนิททั้งอันแล้วนะครับเพราะตัว Flip สี่เนี่ยมีความกังวลว่ามันมีช่องโหว่เล็กๆเนี่ยเวลาฝุ่นเข้าไปจอจะเป็นรอยไหมตัวนี้มันก็สนิทมากขึ้นก็อุ่นใจไปอีกหนึ่งระดับนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการอัปเกรดวัสดุนะครับก็ตัวจอนอกเองหรือว่าตัวฝาหลังเองก็ดีเนี่ยอัปเกรดจากกระจก Gorilla Glass Victus Plus มาเป็น Victus สอง แล้วมันก็จะมีความถึกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็จอด้านในคุณผู้ชมมันเท่าเดิมเนี่ยมัน หกจุดเจ็ด นิ้วนะแล้วก็ panel หน้าจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความสว่างเขาอัปเกรดมาก็สว่างมากขึ้นแหละนะมัน peak สุดได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit นะครับก็ทำให้มันแบบสู้ทรงสู้แสงภายนอกได้ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ตัวจอด้านนอกนะครับขนาดเขาใหญ่ขึ้นการใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากขึ้นด้วยนะอย่างอย่างแรกที่โอชอบเลยก็คือตัว display ของจอเนี่ยปรับแต่ง custom ได้ค่อนข้างหลากหลายดูมีความเป็นแฟชั่นเข้ากับเรามากยิ่งขึ้นนะครับอย่างโอ๊ตเองก็เลือก pattern ที่เป็นตัว background สีดำแต่ว่าเราก็เปลี่ยนสีตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเป็นสีชมพูแล้วก็ add รูปหน้าตัวเองเข้าไปมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูแบบใส่เคสใสๆก็สวยแล้วอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบ pattern แบบนี้เนี่ยเราสามารถกดค้างแล้วก็เลือก pattern ที่เขามีมาให้ได้แบบแบบตัวการ์ตูนเคลื่อนไหวแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยก็ add เข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับกับต่อมาคือการใช้งานแอปพลิเคชันเสริมอื่นๆนะครับกับจอด้านนอกนะครับจากเดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าจอมันเล็กมันก็จะใช้ได้พวก widget จับเวลาบันทึกเสียงอะไรแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้เราใช้แอปพลิเคชันได้แล้วนะครับแอปที่รองรับตอนนี้มีประมาณ สิบเอ็ด แอปนะครับต้องไปเปิดตัว Lab จากตัวเมนูตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็ add เข้ามาแต่ว่าส่วนตัวเองเนี่ยจะ add เป็นแอปหลักๆที่คนไทยใช้กันแล้วกันอย่างลองใช้แล้ว YouTube ดูได้จริงๆนะอันนี้ก็คือแอปของเขาไม่มี bug ไม่มีอะไรนะครับก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าก็แลกมากับจอขนาดเล็กนะก็อาจใช้ได้เป็นครั้งคราวอาจจะไม่ได้ใช้ได้กับทั้งหมดในไลฟ์สไตล์นะครับส่วนตัวข้อความนะครับเราสามารถพิมพ์เทคได้เลยก็คือสามารถพิมพ์ตอบโต้ได้โดยไม่ต้องแบบไป add ข้อความตอบด่วนอะไรอย่างเงี้ยหรือตัว Google Map เองนะครับอย่างโอ๊ตเปิดการใช้งานเนี่ยแอปก็ทำงานได้ดีนะครับลื่นไหลดีแล้วก็ มันมีทั้งเสียงมีทั้งภาพที่สอดคล้องกันนะครับถึงแม้ว่าจอจะมีขนาดเล็กก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าการใช้จอด้านใน อันนี้โอมองแบบนี้นะใน feeling ของโอนะครับก็บางทีโอขับรถก็เปิด map แล้วก็วางไว้ที่ตักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขับเลยเพราะว่ามันเล็กนะมันไม่มันไม่ได้แบบหนักอะไรมากนะครับก็ใช้งานได้ในเรื่องของ สิบเอ็ด แอปที่เขาให้มาก่อนนะอันนี้เป็น basic พื้นฐานแต่ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้โอ๊ตเคยทำ preview ไปแล้วตอนที่เขาเอาเข้ามาไทยนะครับตอนนั้นก็เป็นกลุ่มแรกๆที่เป็นสื่อได้ไปจับเครื่องจริงตอนนั้นตัว Good Lock นะที่เป็นตัว Third Party App เสริมของทาง Galaxy Store เนี่ยนะครับเขายังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ผ่านมาสองประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเนี่ยคือมาสมบูรณ์มากขึ้นแล้วนะครับโอก็โหลดมาใช้แล้วก็ลองติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆเพิ่มเติมอย่างตัวเกม อาร์ โอ วี Harry Potter Awaken Magic Awaken เนี่ยก็ add เข้ามาได้นะครับ Google Chrome นะ TikTok YouTube Music Messenger ที่เป็นของ Facebook นะครับรวมถึง Gmail เนี่ยโหลดมาได้หมดเลยนะครับไม่ได้เพียงเท่านี้นะแอปอื่นๆที่ในเครื่องเราโหลดมาเนี่ยส่วนใหญ่รองรับแล้วก็สามารถ add เข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับหลังจากเปิดใช้งานเนี่ยเฮ้ยมันทำงานได้ดีนะ จอเนี่ยมันพอดีมันไม่มีการ crop จนบิดเบี้ยวนะครับเราสามารถเห็นได้เต็มตัวแอปเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะไหลลื่นส่วนการควบคุมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่าเขาก็จะมี จริงๆจอของเขามี detail คือจะมีติ่งเล็กๆด้านล่างก็จะมีปุ่ม home กับปุ่มย้อนกลับด้วยก็ควบคุมได้แบบเข้าใจได้ไม่ยากความหน่วงหลายๆคนมีความกังวลว่าใช้แอปที่มันอยู่กับจอด้านในกับจอด้านนอกแบบนี้เนี่ยมันมีความหน่วงไหมมันตอบสนองดีหรือเปล่านะครับนิ้วเราสัมผัสตรงไหนเนี่ยก็มีความลื่นไหลดีสีสันแสงความคมชัดโอ้ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับก็ถือว่าเติมเต็มอะ fulfill ให้คือถ้าเกิดใครใช้ Z Flip มาหรือว่าติดตามมาตั้งแต่รุ่นแรกเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วเพราะว่าจอด้านนอกเนี่ยใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับก็สุดๆนะเวลานี้ของตัว Flip แล้วส่วน widget อื่นๆยังคงอยู่แต่ว่าเขาขยายได้เต็มจอมากขึ้นแล้วนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานจับเวลงจับเวลาแล้วก็จะเห็นสามารถตั้งเป็นนาฬิกาแบบเนี้ย จับเวลาทำนู่นทำนี่แล้วก็มากด pause กดอะไรได้เลยนะครับส่วนสุดท้ายคือการโทรการโทรเนี่ยก็สามารถโทรจากด้านนอกได้เช่นเดียวกันโดยที่เราเนี่ยสามารถกดปุ่มเบอร์โทรนะครับกดเบอร์โทรได้เลยและถ้าเกิดมีคนนอกเนี่ยโทรหาเราเราก็สามารถกดรับสายได้เลยแต่เสียงจะออกเป็นในรูปแบบ speaker นั่นหมายความว่ามันก็จะต้องเปิดเพื่อที่จะคุยเป็นลำโพงปกติจากด้านในครับแต่ถ้าเรากางออกมาแล้วระหว่างที่เราโทรอยู่เนี่ยเสียงจะไม่ตัดสวิตช์มาที่ลำโพงตัวนี้เลยนะครับเราต้องไปกดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแบบรู้สึกว่าจริงๆใจนะอยากให้เขาเนี่ยรับจากด้านนอกคุยคุยคุยอยู่พอพับจอให้เป็นแบบเต็มขึ้นมาเนี่ยให้ลำโพงมันสวิตช์มาเลยน่าจะสะดวกกว่านะครับก็อาจจะมีการแก้ไขในอนาคตกับ patch หน้าๆก็ได้ครับอวยจอนอกไปแล้วนะครับต่อมาเป็นการใช้งานจอในแต่ก่อนที่เราจะไปจอด้านในเราต้องทำอะไรก่อนเราต้องเปิดเขาออกมาก่อนนะครับแล้วคุณผู้ชมเห็นตัวเครื่องไหม วัสดุเนี่ยด้านหลังเครื่องด้านหน้าเครื่องเป็นกระจกหมดและขอบเครื่องเป็นแบบเงาแบบนี้สิ่งหนึ่งที่โอใช้งานจริงๆมาแล้วเนี่ยและรู้สึกว่ากลัวมากๆคือกลัวมันหลุดมือเพราะมันลื่นเพราะว่ามือเราเนี่ยบางทีเรามีเหงื่อทาครีมอะไรอย่างเงี้ยมันเสี่ยงจะหลุดมือโอ๊ตประคบประหงมเขามากเลยนะในช่วงสองสัปดาห์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าการใช้งานต้องระวังนิดนึงแล้วเวลาเราเปิดเนี่ยเราไม่สามารถเปิดด้วยมือเดียวได้เราจะต้องเปิดด้วยแบบสองมือแบบนี้นะครับโดยที่ขอบเครื่องมันเงามากไม่มี marking อะไรเลยนะเป็นแบบโล้นแบบ clean clean มาเลยนะครับถ้าเกิดโอแนะนำนะมันมี marking มาให้หน่อยว่าจับฝาตรงนี้แล้วแบบมีอะไรที่มันล็อกกับนิ้วเราเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าเอออุ่นใจถนัดมือมากขึ้นนะอันนี้เป็นข้อแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันดังนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดใช้งานจริงๆนะครับตัว Flip ห้าก็ใส่เคสเถอะ เพราะว่าวันที่โอไปพรีวิวเนี่ยใส่เคสรู้สึกว่าจับอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามือถนัดมากกว่านะครับใส่โลๆเนี่ยบางคนก็อาจจะชอบ แต่ว่าเครื่องมันแพงนะ ถ้าเกิดคุณรับความเสี่ยงในการหลุดมือได้ คุณก็ใช้ไปเลยครับ แต่แอบเห็นในกลุ่มมาแล้วก็มีคนที่ถอยมาแล้วนะ แล้วก็ไปติดแบบฟิล์ม protect รอบเครื่องเลย ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วแบบบางคนเขาติดฟิล์มไม่พอเขาก็ใส่เคสด้วยก็ protect เครื่องเข้าไปอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ มาจอในกันดีกว่าสำหรับจอด้านในนะครับ จริงๆการใช้งานคือแทบไม่ต่างจากตัว Flip สี่ เลย มันสามารถใช้งานแบบแบ่งจอบนล่างได้นะครับ ความละเอียดความลื่นไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เท่าเดิม โอ้ก็เลยไม่รู้จะเน้นอะไรกับจอด้านในของตัวนี้นะครับ มัน feeling มันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนกล้องในนะครับ ก็ยังให้มาเป็นกล้องแบบเจาะรูความละเอียดก็เท่าเดิมด้วย การถ่ายรูปนะครับกับดีไซน์ฝาพับของเขานะครับ อันดับแรกก่อนเลยละกันจอด้านนอกมันใหญ่ขึ้นใช่ปะเราสามารถกดสไลด์เมนูกล้อง แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย โดยที่เราเห็นหน้าตัวเองด้วยนะครับ ก็เมนูกล้องพอสไลด์มาแล้ว มีให้เลือก สาม แบบ Portrait ถ่ายภาพแบบปกติแล้วก็วิดีโอ โดยที่ทั้ง สาม โหมดที่เราเปิดมาแบบเร็วๆอย่างเงี้ยนะ ยังเข้าไปปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ สัดส่วนภาพ ความละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็เซตได้เลยแบบเหมือนกับจอด้านในเลยนะครับ ก็เลยแทบไม่ต้องใช้จอด้านในเลย แล้วก็อีกนิดนึงแล้วกันในเรื่องของ ไอ จี Story เนี่ยกับกล้องด้านในโอใช้บ้างนะ บางบางจังหวะเนี่ย คือมันก็ทำได้โอเคแหละ แต่ก็ยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราคาดหวังไว้ อันนี้พูดบอกไว้เลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะ และสำหรับการถ่ายภาพอย่างโอ๊ตเองเป็นสายเที่ยวคาเฟ่บางทีแบบโซโล่ไปคนเดียวมันเหมาะมาก เราไม่ต้องพกขาตั้งกล้อง เราใช้ฝาพับของเขาให้เป็นประโยชน์คืออย่างหนึ่งเราเห็นตัวเองแล้วใช่ปะเราก็สามารถเนี่ยตั้งแบบเนี้ยปรับองศาวางไว้กับโต๊ะนะครับแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดรู้สึกมันเตี้ยเกินไปอะไรที่เป็นของแถวๆนั้นน่ะป้ายเป้ยหรือว่าแก้วเนี่ยเราก็สามารถวางได้เนี่ยมันเล็กอ่ะเออแล้วร้านเขาก็ไม่ตกใจเราด้วยนะว่าเรามาทำอะไรนะครับเราก็สามารถถ่ายรีลถ่าย TikTok นะครับทำรีวิวของเรากุ๊กกิ๊กกิ๊กได้แบบตัวคนเดียวแบบกับอยู่กับตัวเองอ่ะคนอื่นเขาจะไม่สนใจมากอันนี้เป็นประโยชน์นะครับหรือในกรณีที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนเรานะครับมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเราตั้งไว้ถ่ายภาพกลุ่ม ใช้ palm action กลางมือเนี่ยชัตเตอร์ก็ลั่นแล้วนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งสุดท้ายแล้ว เราเปิดกล้องจากเมนูด้านใน เรากดให้ทั้งสองหน้าจอเนี่ยทั้งด้านในด้านนอกเนี่ยแสดงผลเหมือนกัน ให้เพื่อนกดชัตเตอร์ให้เราก็ได้ โดยที่เราจัด compose ตัวเองจากจอด้านนอกและการถ่ายวิดีโอเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเออจอด้านนอกมันถ่ายได้อยู่แล้วนะ แต่ว่านี่ถ้าเกิดเราใช้ในโหมดแบบนี้เหมือน Handycam จับแบบนี้คุณผู้ชม นอกจากความเก๋ที่มันดูดีแล้วเนี่ยนะครับดูแบบ วาย ทู เค แล้วเนี่ยยังทำให้กล้องเนี่ยมันมีความนิ่งมากขึ้น เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจับเนี่ย จุดที่สัมผัสกล้องมันมีมากนะครับ มากกว่าการถือแบบอย่างเงี้ยเดี่ยวๆอีกด้วยซ้ำนะครับ ก็มี แบบ เจ็ดแปด จุดเลยทำให้มือเนี่ยมันนิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความแบบเออกล้องก็ stable แล้วก็การสั่นของเขาที่ให้มาเนี่ยก็ดีด้วย ส่วนเรื่องคุณภาพภาพและการที่ได้ออกมา ส่วนตัวโอ๊ตโอ๊ตถือว่าประทับใจนะ ความคมชัดสีสันเนี่ยถือว่ามีความสดใส ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเปิดกล้องมาซื้อเครื่องมาใหม่ๆ เขาจะให้เซตเลยว่าจะเป็นแบบสดใสหรือแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีสันที่สดใสมากนักก็เลือกเป็นธรรมชาติก็ได้นะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยซื้อมือถือฝาพับมาก็จะถามว่าเล่นเกมได้ไหมพี่ มันคือมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับ อย่างตัว Flip ห้า เนี่ยเขาใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง มันเป็นชิปแบบ top ทรีของตลาดณเวลานี้แล้ว ความแรงเนี่ยมันไม่ต้องพูดถึงอย่างโอเล่นเอ่อตัว Harry Potter Magic Awakened นะครับ เปิดเข้าเกมมานิดเดียวนะ คือไม่ได้เปิดนานอะไรมากนะ กดรับ quest นู่นนี่นั่นเนี่ย เครื่องก็เริ่มอุ่นแล้วนะครับ อย่าว่าแต่การเล่นเกมเลย การถ่ายรูปออกไปคาเฟ่เอง ใช้จอด้านนอกควบคู่ไปด้วยเนี่ย แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มอุ่นแล้วครับตัวเครื่องนะ แต่ตัวที่อุ่นนะครับมันจะเป็นข้อด้านบนนะที่เป็นส่วนของจอด้านนอกนะครับ มันก็คือความร้อนแบบความอุ่นเนี่ยมันสัมผัสได้ ดังนั้นแล้วถามว่าซื้อมาเล่นเกมได้ไหมเล่นได้นะครับ แต่ถามว่าเหมาะไหมโอ๊ตมองว่ามันไม่ได้เหมาะนะครับ มันน่าจะเป็นมือถือที่ตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่า โอเคเขาให้ชิปแรงมา ตรงนี้ก็จะเพื่อการใช้งานที่รวดเร็ว เปิดแอปปิดแอป เรียกงานใช้งานนู่นนี่ แล้วมันตอบสนองได้ด้วยความรวดเร็ว น่าจะไป benefit ทางนั้นมากกว่าครับ แต่ในแง่มุมมองของโอ๊ตนะ ถ้าเกิดเขาเนี่ย down ชิปลงมาใช้ Snapdragon เจ็ด Plus Gen สอง ยังไม่น่าเกลียดเลยนะ สรุปแล้วการใช้งาน Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะครับ สอง สัปดาห์ สอง อาทิตย์เต็มๆเนี่ย โอ๊ตเนี่ยชอบนะ สิ่งที่ชอบเลยคือการใช้งานฝาพับของเขาที่มีจอด้านนอกเนี่ยแหละ ไลฟ์สไตล์ของโอ๊ตเป็นคนที่ไปเที่ยวทำ reel ทำ TikTok ชอบถ่ายวิดีโอ ชอบคุยกับตัวเอง ชอบเปิดกล้องคุยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวเนี้ยมันสะดวกมากครับ เราไม่ต้องพกขาตั้งกล้อง เราสามารถทำคอนเทนต์กับตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องง้ออะไรให้มันวุ่นวาย มันไม่ต้องมีพิธีรีตอง หยิบขึ้นมาหนึ่งเครื่องใช้งานได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์โอ๊ตมากๆเลย ความแรงความเร็วไม่ต้องพูดถึงและจอด้านนอกนะครับ พอมี Good Lock ชีวิตมันดีขึ้นมาก มันมีแอปที่รองรับอีกมากมายอ่ะ มันคือเป็นสวรรค์ของคนใช้มือถือจอพับนะ แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ เรื่องความร้อนความอุ่นของเครื่อง เพราะตรงนี้เนี่ยคือด้วยความที่เครื่องเขามีความน่าทะนุถนอมมันกระปุกกระปิกอะพอมันเริ่มอุ่นเริ่มร้อนเราก็รู้สึกกังวลว่าตัวเครื่องจะเป็นอะไรไหมในการใช้งานระยะยาว อันนี้ก็ หวังว่าการอัพ patch ต่อๆไปน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือแก้ปัญหาตรงนี้มานะครับอ่าก็มีทั้งสิ่งที่ชอบและไม่ชอบนะครับ แล้วก็ราคาเปิดตัวแอบแรงไปนิดนึงเนาะถ้าเกิดทำตลาดทำราคาได้ดีกว่านี้มันจะเลิศมากเลยนะครับ